สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันมาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะเขาเป็นคลิปที่ทำออกมาอีกแล้วเพราะว่าจะเซ็ตผมก็เลยถ่ายทีเดียวนะจ๊ะก็ครั้งนี้จะมาเซ็ตผมผู้ชายเหมือนเดิมนะค่ะอยู่นะมือสก่อนเพื่อผมผู้ชายเหมือนเดิมนะฮะก็จะมาเซ็ตกับทรงอีกทรงหนึ่งซึ่งหลายๆคนเห็นแล้วก็ชอบมากจริงๆก็ไม่ได้ professional ในการเซ็ตลอนอย่างนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาทำให้ดูสำหรับคนที่อยากทำเพราะว่าครั้งที่แล้วแบบหูยขอบคุณมากกระแสดีเวอร์นะจ๊ะทีนี้มีน้องๆบอกว่าตัวนี้ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วของ Schwarzkopf นะคะอันนี้ไม่ได้ไปเช็คดูเลยอะถ้าเกิดใครเช็คดูแล้วก็บอกด้วยละกันว่าสามารถหาซื้อได้อยู่ไหมที่บูธประสานหรือร้านทำผมอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีที่ไหนก็บอกด้วยละกันนะวันนี้เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มมาครั้งที่แล้วเรามีอะไรนะสเปรย์ฮะ Schwarzkopf ไปแล้วนะแล้วก็มีไอ้นี้ไปแล้ววันนี้เพิ่มเข้ามาฮะ เราจะมาหวีมันหายากมากอุปกรณ์นี้นะเริ่มต้นอย่างแรกเราจะมาหวีอย่างนี้ก่อนนะหวีก่อนทรงนี้ต้องหวีนิดนึง เราก็ดูแบบว่าถ้าแบบว่าคน ยังไงนะคนที่ไม่ได้ตัด undercut ก็ไม่รู้ว่าจะเซ็ตไงไม่รู้ช่างเถอะแต่พี่เซ็ตตรงนี้แล้วอุปกรณ์เป็นได้ค่ะ อย่างแรกเลยทรงนี้นะครับอ่ะพี่จะหนีบแบ่งผมก่อนหนีบปุ๊บจับอย่างนี้ฮะแล้วดัดขึ้น บึ๊บบึ๊บบึ๊บดัดขึ้นอันนี้คือม้วนเลยม้วนเลยนะม้วนเลยม้วนเลย แล้วก็จับข้างหน้าอันนี้ตัดข้างหน้าก่อนนะอันนี้ลอนไปหนึ่งอันจับอันนี้ขึ้น จะบอกว่าผมที่แบบว่าที่มันเซ็ตดีๆเนี่ยคือถ้าถ้าถ้าไม่สระก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเฮ้ย ไม่สระผมผมเซ็ตดีจุงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนี่คือเซ็ตดีก็เปิดหน้ามาอย่างงี้ก่อนนะคะ อ่ะอันนี้คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวนะม้วนเอาไว้ เออนี่ประมาณนี้ก่อน ซึ่งทรงนี้นะคะ ก็เป็นทรงที่เรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาอีกแล้วนี่น้องบิดบิดอย่างนี้เลยนะครับบิด curve อย่างนี้เลยซึ่งทรงนี้จริงๆมันแล้วแต่คนนะว่า ว่าจะรู้สึกโอเคไหมอะไรเงี้ยบางคนเห็นแล้วก็จะแบบ เฮ้ยแปลกปะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่สำหรับพี่เราก็ ก็ก็ก็โอเคอะนะคะพี่เห็นเกาหลีทำมันก็ดูโอเค มันก็ดูได้อยู่อ่ะเสร็จปุ๊บมันจะได้ประมาณนี้อ่ะเห็นไหมเราดัดลักษณะคือขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเป็นอย่างนี้ละเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราค่อยๆเอาหวีครับหรือว่าใช้มือก็ได้ค่อยๆขยำจัดทรง ทีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นทรงที่ดูเป็นลอนขึ้นๆนะ นะทีนี้ต้นหน้าเราอาจจะดูจับๆนิดนึงจับๆดูว่าเราจะประมาณไหน เราอาจจะแบบว่าถ้าสมมติว่าต้องการให้ให้ให้มันมันคล้ายทรงเดิมคือเปิดขึ้นไปถูกปะแต่นี้พี่จะให้มันแบบเปิดขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะ จับยกโคนตรงนี้ก่อนนะคะยกยกตรงนี้ก่อน ฉีดสักนิดนึงอ่ะพี่จับยกยกยกตรงเนี้ย ขึ้น ช่วงนี้เหมือนเดิมใช้มือค่อยๆสางเหมือนเดิม ค่อยๆสางนะค่อยๆสางแล้วตรงนี้เราค่อยๆจับลงมา อ่ะจับลงมาลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็น curve พอดีเห็นปะ อืมเนี่ยจับเนี้ยค่อยๆค่อยๆเก็บรายละเอียดอันนี้พี่ไม่ได้ส่องกระจกนะครับพี่ดูจากกล้อง iPhone อย่างเดียวเลย เนี่ยค่อยๆจับดู จริงๆแล้วเนี่ยทรงเนี้ยมันก็อาจจะแบบเขาเรียกว่า advance กว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะมันก็จะดูเหมือนทรงประมาณแบบลอนเปียกแต่ถ้าบางคนแบบไม่เก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กีบประดามไว้ดามตรงช่วงเนี้ยเอาไว้เพราะบางคนมันไม่ตั้งไงเออแต่พี่เนี่ยคือผมเกินเยียวยาไงมันตั้งขึ้นอยู่แล้ว เนี่ยเราจะเน้นตั้งแค่ช่วงตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็จะสะบัดลงมาให้มันเป็นลอน ลอนลงมาเนี่ยลอนลงมาแบบนี้ จับดีๆค่ะค่อยๆจับพี่เข้าหน้า จับปึ๊บปึ๊บ ง่ายไหม แล้วตรงช่วงตาตรงนี้เราแต่คนนะว่าจะให้ปิดประมาณไหนถ้าสมมติพี่จะให้ปิดประมาณนี้ก็จะออกมาประมาณนี้ อืมแค่นี้เองง่ายมา อ่ะแล้วก็จับดูดีๆดูรายละเอียดของมันเข้าไป จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อ่า ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะดูเหมือนป้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็เป็นอีกทางเรื่องนึงแล้วกันสำหรับคนที่อยากทำผมให้มันดูแบบแตกต่างในแต่ละวันดูนะฮะก็ลองเซตดูทรงนี้ง่ายๆดูจะได้ดูแบบเฮ้ยเกาหลีเกาหลีนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย
세상이란 영화 속 주인공은 너와 나. 갈 곳을 잃고 헤매는 외로운 저 섬 하나. 텅 빈 길거리를 가득 채운 기러기들 내 맘과 달리 날씬 참 더.